สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอนทอง Channel นะฮะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มารีวิว ผ้าใบชักรอกนะครับ จากทางร้านดอนทองการผ้าใบนะฮะ ท่านที่มีผ้าใบชักรอกอยู่แล้ว หรือว่าต้องการจะติดตั้งผ้าใบโทรปรึกษาได้นะครับ ทางร้านเรายินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษา และยินดีไปดูหน้างานก่อนเพื่อประเมินราคาหรือว่าพูดคุยกันก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการร้อยผ้าใบชักรอกสำหรับมือใหม่หรือว่าท่านที่ต้องการเปลี่ยนเชือกชำรุดนะครับ มีอุปกรณ์อยู่แล้ว พอร้อยไปแล้วดึงขึ้นไม่ได้ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ เริ่มจากมีอุปกรณ์นะครับ โดยซึ่งถ้าหากว่าเป็น วัสดุจากทางร้านดอนทองของเราก็จะคัดสรรเน้นวัสดุที่คงทนนะฮะใช้ได้นานๆยาวๆเลยนะฮะ เหล็กของเราก็จะใช้เหล็กประปาแป๊บน้ำนะครับผมไม่เป็นสนิมนะฮะ เวลาร้อยเชือกนะครับ เราก็จะเริ่มจากฝั่งที่มีลอกคู่ก่อนลอกคู่ ก็สอดเชือกตรงไปเลยครับ ตรงยาวไปเลย นี่นะฮะสอดตามภาพนี้นะครับทำตามไปด้วยก็ได้นะฮะ แล้วเวลาเราดึงผ้าใบขึ้นลงเนี่ยเราใช้ตรงระหว่างลอกนะฮะเราก็เนี่ยฮะอย่างที่ช่างสอดนิ้ว เข้าไปแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้นะฮะ เมื่อเราร้อย จากลอกคู่นะครับ ก็ร้อยมาถึงลอกเดียวอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สอดดึงลงมานะฮะเพื่อจะมา พันหัวเหล็กด้านล่างนะครับผม นี่นะฮะเทคนิคง่ายๆก็คือว่า ต้องพันไปในทางเดียวกันทั้งสองหัวนะฮะ เหล็กด้านล่างเนี่ยเชือกจะอยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกจะข้างในก็ต้องข้างในเหมือนกันนะครับ เวลาดึงมันจะไม่ค้านกันมันจะดึงขึ้นพร้อมกันได้นะฮะ พันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะฮะจน เต็มหัวแป๊บนะครับผม ยังไงก็ระมัดระวังตรงด้านหัวแป๊บนิดนึงนะฮะถ้าหากว่า ตัดเหล็กเองยังไงก็ลบคมด้วยนะครับลบคมไม่งั้นอาจจะบาดนิ้วมือเราได้นะฮะ พันไปแบบนี้นะครับ พอสุดปลายแป๊บแล้วก็ วิธีการเก็บเชือกก็คือเอาปลายเชือก ทิ่มลงไปในรูแล้วก็ขมวดหัวเชือกเพื่อจะไม่ให้มัน รูด เชือกรูดได้นะฮะ แบบนี้นะครับไม่ยากครับไม่ยาก ลองทำกันดูนะฮะแบบนี้นะครับทิ่มลงไป เมื่อเรา ทำการพันเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เอาลูกยาง หัวยางแป๊บมาสวมตามขนาดของแป๊บนะครับ เพื่อ ให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ กันการเกิดอุบัติเหตุใครมาชนศีรษะใครมาจะมาชนมาอะไรอย่างนี้นะฮะ เมื่อเราร้อยเชือกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลองดึงดูซิว่า มันจะขึ้นไหมนะครับ นี่นะครับขึ้นดึงแบบนี้ถ้า คนเดียวนะฮะคนเดียวก็เหยียบกลางแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยพร้อมกันเชือก2เส้นดึงขึ้นมา มันก็จะม้วนขึ้นมา แล้วเราก็ ม้วนเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คืองานที่ลูกค้าเอาไปติดเองนะครับ ที่มาสั่งทางร้านเรา เราก็จะมีอุปกรณ์ ไปให้ครบพร้อมติดตั้งไปถึงลูกค้าก็ติดตั้งได้เลย ยังไงก็ โทรมาสอบถามราคาหรือว่ามาปรึกษากันได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะฮะ ขอบคุณที่ชมตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับผมถ้าหากว่าสงสัยยังไงก็โทรมาสอบถามหรือว่าทักทายกันมาสอบถามได้นะฮะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ